ค่ะวันนี้เดี๋ยวพึ่งจะพาทุกคนไปต่อภาษีด้วยตัวเองนะคะ ว่าเราจะทำได้อย่างไรบ้าง เราต้องเตรียมนะคะ1เลยพรบค่ะ ต่อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วสำเนารถหรือเล่มรถนะคะ ไปด้วยอันนี้ใช้ แค่นี้เฉพาะรถที่จดทะเบียนไม่เกิน 7 ปีนะคะ รถยนต์เนาะถ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เกิน 5 ปี ดูจากไหนดูจาก ตรงเล่มสำเนาค่ะ ตรงนี้เนาะ วันจดทะเบียนนะคะ วันจดทะเบียนตรงนี้บรรทัดแรกเลย ตรงมุมซ้ายนะคะ เขาจะเขียนว่าเราจดทะเบียนวันไหนนะคะ ให้ดูตรงนั้นนับปีพศนั้น อันนี้ 60 ใช่ไหม นับ 60 61 62 63 64 65 ซึ่งยังไม่เกิน 7 ปี เราก็ ใช้แค่นี้ค่ะ 2 อย่างพรบกับสำเนารถ ไปต่อภาษีได้เลย แต่ถ้าใครที่เกิน 7 ปีแล้ว คุณต้องเอารถไปตรวจสภาพนะคะ แนบไปตรวจสภาพไป ก็จะเป็น 3 อย่าง พรบสำเนารถ แล้วก็ใบตรวจสภาพ ไปต่อภาษีได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปต่อด้วยตัวเองนะคะ ว่าจะทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ไปกันเลย ถึงสถานีขนส่งมองหาไอ้ที่ต่อภาษีเลื่อนล้อแบบนี้นะคะ สามารถไปยื่นต่อได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปในสำนักงานก็ได้นะคะ มีหลายคันหรือว่าจะโอนเงินนะคะ เข้าไปในสำนักงานนะคะ ได้เหมือนกัน อันนี้เพิ่งได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ไปต่อภาษีมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพึ่งก็จะทำการจัดส่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่อยู่ใกล้บ้านก็เอาไปให้กันค่ะ ในซองนะคะก็จะมีภาษี แล้วก็พรบที่ต่อให้นะคะ แล้วก็ป้ายสุญญากาศเอาไว้ติดภาษีหน้ารถนะคะ ใครที่สงสัยใช่ไหมว่าเพิ่งมีทำไมไม่เอาส่วนท้ายของพรบไปต่อภาษี เพราะเพิ่งทำออนไลน์ค่ะ เพิ่งจะได้รับเป็นไฟล์แล้วก็ปริ้นเอาค่ะ ปริ้นแล้วก็สามารถไปต่อภาษีได้เหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่ได้รับตัวจริงก็ฉีกด้านท้ายนะคะ แนบไปต่อภาษีค่ะ ไม่งงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเอาไปให้คนใกล้บ้านนะคะ เดี๋ยวในส่วนของต่างจังหวัดเพิ่งก็จะแพ็คใส่ซองนะคะ เหมือนกัน ก็จะส่งไปรษณีย์ค่ะ เพราะกันหายเนาะ ใครที่ลงทะเบียนไว้จะได้คู่มือแบบนี้ไปนะคะ